สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
แมลงพิษเขียว เป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์แมลงโบราณ มันถูกจัดอยู่ในอันดับ 4 จาก 10 แมลงลางร้ายโบราณทั้ง 10 และยังเป็นประเภทของแมลงที่ดีที่สุดที่ใช้ติดตามหาตำแหน่งของศัตรูโดยทั่วไปนั้นเหล่าแมลงลางร้ายทั้งตัวผู้และตัวเมียจะทำงานร่วมกัน ในกรณีของแมลงพิษเขียวผู้ใช้แมลงมักจะเก็บตัวผู้ไว้กับตัวและปล่อยตัวเมียออกไปค้นหาตำแหน่งของศัตรูซึ่งมันสามารถติดตามเป้าหมายได้ภายในรัศมี 5,000 กิโลเมตรเลยทีเดียว เมื่อสุยเชี่ยนโหรเป่าประกาศภายในเมืองหลวงจักรวรรดิว่านางต้องการที่จะเด็ดหัวของเจียงอี้หยุนเฮ่อก็ส่งแมลงพิษเขียวไล่ล่าหาที่อยู่ของเขาในทันที ใครบ้างล่ะที่ไม่ต้องการเป็นลูกเขยของนักสู้อันดับหนึ่งของทวีปเมื่อถูกส่งเข้ามาในที่ราบหินผลึกหยุนเฮ่อก็รีบมุ่งหน้าไปหาสุยเชี่ยนโหรในทันที เมื่อเขาออกปากว่าจะช่วยตามหาเจียงอี้ให้ แม่นางน้อยผู้นั้นก็ไม่รังเกียจที่จะร่วมมือแมลงพิษเขียวตัวเมียสามารถให้กำลังลูกแมลงได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งลูกแมลงเหล่านี้มีความสามารถในการล่องหนและเหาะเหินด้วยความเร็วสูง หากเป้าหมายไม่ใช่ยอดฝีมือหรือผู้เชี่ยวชาญศาสตร์วิญญาณก็จะไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะตรวจพบร่องรอยของพวกมันได้ ถ้าตอนนั้นเจียงอี้ไม่ใช้เพลิงโลกาแผดเผาศัตรู เขาก็คงไม่เผลอไปจัดการแมลงพวกนั้นโดยบังเอิญและยังคงตกเป็นเหยื่อต่อไปแต่ก็ถือว่าโชคของเขายังค่อนข้างดี เพราะแมลงเหล่านั้นยังไม่โตเต็มวัยและขาดประสบการณ์จนนำมาซึ่งข้อผิดพลาด มิฉะนั้นสถานการณ์จะร้ายแรงกว่านี้มากความจริงแล้วหยุนเฮ่อไม่จำเป็นต้องคอยสอดแนมเจียงอี้ก็ได้เพราะแมลงพิษเขียวของเขาสามารถบังคับให้ลูกๆของพวกมันแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขาและกัดกินเนื้อเยื่อในสมองเพื่อสังหารอีกฝ่ายได้ในทันที ปัจจุบันเจียงอี้ยังคงเดินทางด้วยความทุลักทุเล เขาเคยพยายามที่จะขุดดินและใช้โคลนกลบฝังตัวเอง หรือแม้แต่เข้าไปในเขตทะเลทรายและมุดลงไปในทรายเพื่อหลีกหนี แต่ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ดูเหมือนว่าจะไร้ผล เพราะเมื่อจุดเพลิงโลกาขึ้นมาก็ยังคงมีแมลงจำนวนหนึ่งที่ถูกไฟคลอกซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกล หลังจากที่ดิ้นรนมานานถึง2 ชั่วโมง เจียงอี้ไม่มั่นใจนักว่าเขาหลุดพ้นจากการติดตามของแมลงพิษเขียวหรือยังเขาทำได้เพียงแค่บังคับให้ตัวเองใจเย็นลงและหาวิธีหลุดพ้นจากสถานการณ์เช่นนี้ หากว่าตำแหน่งของเขาถูกศัตรูล่วงรู้เข้า เขาจะไม่มีวันปลอดภัยแม้ว่าจะอยู่กับหมาป่าจันทราสีเงินก็ตาม ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับเจียงอี้อยู่ท่ามกลางแสงสว่างและฝ่ายศัตรูกำลังเร้นกายอยู่ในเงามืด พวกมันสามารถวางแผนจัดการเขาได้อย่างไม่ยากเย็น นอกจากนี้มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพราะยังไงเสียมนุษย์ก็ยังจำเป็นต้องกินดื่มและนอนหลับเพื่อฟื้นฟูพลังงาน ไม่มีทางเลือกแล้ว เจียงอี้สั่งให้หมาป่าจันทราสีเงินวิ่งตรงไปยังเนินเขาเล็กๆหากว่าไม่สามารถหนีรอดไปได้เขาก็ทำได้เพียงแค่สู้จนตัวตายเท่านั้น นับตั้งแต่ที่ถูกไล่ล่าเขาก็ไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆเพื่อรอความตายกองกำลังของฝ่ายศัตรูมีจำนวนอย่างน้อย 200-300 คน รวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวอีก 70-80 คน เมื่อทำการครุ่นคิดดูแล้วเจียงอี้ก็รีบบังคับให้หมาป่าจันทราสีเงินวิ่งออกไปเพื่อค้นหาภูมิประเทศซึ่งจะช่วยให้เขามีข้อได้เปรียบขึ้นมาบ้าง ชายหนุ่มและหมาป่าคู่ใจกำลังลัดเลาะไปตามแนวเขาและเดินทางผ่านแทบจะทุกภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นป่าเขา ป่าทึบ พื้นที่รกร้างและทะเลทรายตลอดทางเจียงอี้พบเจอกับจอมยุทธมากหน้าหลายตา แต่เขาก็ไม่คิดที่จะเสียเวลาปะทะกับคนเหล่านั้น แต่ใช้วิธีการหลีกเลี่ยงแทน แม้ว่าพวกเขามีความคิดที่จะชักกระเชิงเหรียญตราของเจียงอี้แต่ก็ทำได้แค่กระพริบตาปริบๆและมองเขาจากไปเนื่องจากไม่อาจตามความเร็วของหมาป่าจันทราสีเงินได้ทันณเขตทะเลทรายเจียงอี้ที่อยู่บนหลังของปีศาจหมาป่ากำลังห่อตะบึงอยู่บนผืนทรายพร้อมกับทิ้งฝุ่นควันที่ตะไลบอกวนไว้เบื้องหลังเมื่อเวลาผ่านไปสีหน้าของเขาก็ยิ่งย่ำแย่ลงเมื่อตระหนักได้ว่าแม้ว่าจะเดินทางมาไกลแล้วแต่ก็ยังไม่พบพื้นที่ที่เหมาะสมในการสู้ศึกข้างหน้ามีทะเลสาบรีบไปเร็วหลังจากที่วิ่งมา1 ชั่วโมงพวกเขาก็พบกับพื้นที่เขียวชอุ่มบนทะเลทรายที่แห่งนั้นมีทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่เมื่อเห็นมันจู่ๆเจียงอี้ก็ผุดความคิดบางอย่างขึ้นมาเจ้าหมากระโดดลงไปในทะเลสาบเลยผืนน้ำสาดกระเซ็นหมาป่าจันทราสีเงินไม่กล้ารอช้าและกระโดดลงไปในทะเลสาบตามคำสั่งเจ้านาย ทั้งนายและบ่าวปล่อยให้ร่างของตัวเองจมลงไปในน้ำ แทบจะทันทีหลังจากที่พวกเขากระโดดลงไป ด้านหลังของพวกเขาก็ปรากฏระลอกคลื่นอีกสองสายเป็นอย่างที่คิด ชัดเจนแล้วว่าตอนนี้เจียงอี้กำลังถูกแมลงสองตัวตามติดอยู่ เขาหยุดพักครู่หนึ่งก่อนที่จะกลับไปบนผิวน้ำ จากนั้นก็ขึ้นไปบนบกเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าและทานอาหาร ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงพวกมัน เช่นนั้นเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรักษาสภาพร่างกายให้อยู่ในสภาพที่พร้อมที่สุดแต่หลังจากที่ทานไปได้แค่ครึ่งเดียวเจียงอี้ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าที่ย่ำอยู่บนพื้นทรายทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เผยให้เห็นความเย็นชาและเรียกหมาป่าจันทราออกมาเพื่อจำทำการหลบหนีอมิตาพุทธในจังหวะนั้นเองเจียงอี้ก็ได้ยินเสียงมาจากเบื้องหน้าซึ่งทำให้หัวใจแทบจะหล่นไปอยู่ตาตุ่มเขามองเห็นนักบวชจำนวนหนึ่งจากอารามเส้นแต่เมื่อใคร่ครวญอย่างดีก็พบว่าแมลงที่ติดตามมาไม่น่าจะมาจากคนเหล่านี้จ้านอูซวงเคยกล่าวว่านักบวชเหล่านี้มาที่นี่เพื่อเกียรติของอารามเซนและไม่เคยแปดเปื้อนโลหิตในสงครามราชอาณาจักรมาก่อนไปเร็วถึงอย่างนั้นเจียงอี้ก็ไม่ต้องการที่จะพบเจอกับนักบวชกลุ่มนี้เพราะมีบางคนในกลุ่มนั้นที่บรรลุขอบเขตเสินโหยวซึ่งสามารถคุกคามเขาได้รวมอยู่ด้วยอมิตาพุทธอยู่พูดคุยกันก่อนสิประสบน้ำเสียงอันอ่อนโยนถูกเอ่ยออกมาแม้ว่าจะไม่ได้ดังมากแต่มันก็เปรียบเสมือนเสียงฟ้าผ่าอยู่ในแก้วหูของเขาซึ่งทำให้เขาตื่นตระหนกยิ่งกว่าเดิมทันใดนั้นเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นจู่ๆหมาป่าจันทราสีเงินก็หยุดชะงักและยืนนิ่งโดยไม่ขยับไปไหน แม้ว่าเจียงอี้จะออกคำสั่งกับมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ตามบ้าจริงนี่มันเวทมนต์คาถาอะไรกัน หรือจะเป็นความสามารถประเภทพลังวิญญาณเจียงอี้รู้สึกว่าเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายหากว่าหมาป่าจันทราสีเงินไม่เคลื่อนไหวแล้วเขาจะหลบหนีได้อย่างไร ไม่นานนักนักบวช20 กว่ารูปก็เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากเรียกตัวปีศาจหมาป่ากลับไปและจ้องเขม็งไปที่นักบวชเหล่านั้นอมิตาพุทธภายในกลุ่มนักบวชมีขอบเขตเสินโหยอยู่เพียงแค่ 2-3 คนเท่านั้นซึ่งกำลังยืนล้อมเจียงอี้อยู่สถานการณ์ตอนนี้กำลังตกอยู่ในความตึงเครียดหากนักบวชเหล่านี้ลงมือสังหารและยึดเหรียญตราไป เขาคงจะถูกฝังอยู่ที่นี่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่กี่ลมหายใจต่อมานักบวชผู้หนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นตัวแทนก็ก้าวออกมาแต่น่าแปลกที่ดูแล้วเขาน่าจะมีอายุเพียงแค่ 17-18 ปีเท่านั้นเขาจ้องมองมาที่เจียงอี้อย่างสงบจากนั้นก็พนมมือและโค้งตัวเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวอยู่สนทนากันสักหน่อยสิประสบอาตมามีนามว่าหุ้ยเกินมาที่นี่เพราะอยากให้ประสบมอบเหรียญตรามาแต่โดยดีและพวกเราจะจากไปโดยไร้ซึ่งความบาดหมางประสบว่าดีไหมดวงตาของเจียงอี้ดูเยือกเย็นลงและกล่าวด้วยความเย้ยหยันเจ้าเป็นถึงนักบวชแต่กระทำตัวเยี่ยงโจร ไม่ใช่ไม่ใช่ นักบวชน้อยรีบส่ายหัวปฏิเสธ ประสบพวกเราไม่ได้เข้าร่วมสงครามราชอาณาจักรเพื่อทำการปล้นชิงใดๆ พวกเรามาเพื่อหยุดยั้งสงครามหากสามารถรวบรวมเหรียญตามได้ทั้งหมดทุกคนก็จะหยุดการฆ่าฟันอันไร้ซึ่งความหมายนี้ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า หุบปาก เจียงอี้บังเกิดโทสะอย่างแท้จริงและสบถออกมาด้วยความเหลืออด ด้วยจำนวนคนแค่นี้ กลับกล้าพูดว่าจะรวบรวมเหรียญตราทั้งหมดหัวโล้นอย่างพวกเจ้าไปเอาความมั่นใจมาจากไหน นักบวชก็สมควรศึกษาธรรมอยู่ในอารามอย่างเงียบๆแล้วเจ้ามาที่นี่เพื่อเกียรติยศและชื่อเสียง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจะว่ายังไงหากรู้ว่าพวกเจ้าทำตัวเยี่ยงนี้พระศพของพระองค์จะไม่ลุกขึ้นมาด้วยความโกรธเกรี้ยวหรือ อย่ายกเหตุผลโง่ๆมากล่าวอ้างพวกเจ้ามันก็แค่พวกน่ารังเกียจ ประสบโปรดระวังคำพูดด้วย เจ้าจะดูหมิ่นนักบวชจนคนนี้ก็ได้ แต่อย่าได้เอ่ยถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากที่ถูกเจียงอี้ก่นด่าใส่ นักบวชน้อยก็ไม่ได้มีโทสะแต่อย่างใด เขายังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงอันราบเรียบสิ่งที่ประสบกล่าวนั้นไม่ผิดแม้ว่าพวกเราจะไม่สามารถรวบรวมเหรียญตราได้ทั้งหมดแต่ก็ยังคงช่วยลดจำนวนการแข่งขันได้ เอาเถิดประสบไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับวิธีการของพวกเราหรอก มันก็เหมือนกับที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ หากเราไม่เข้าไปในปรโลกแล้วใครจะไป การมุ่งมั่นเพื่อชื่อเสียงเกียรติยศเป็นเพียงเรื่องไร้สาระ ความว่างเปล่าคือสิ่งล่อลวงสิ่งล่อลวงคือความว่างเปล่าชื่อเสียงก็เป็นเพียงหมู่เมฆที่ล่องลอยเข้ามา แม้ว่าโลกทั้งใบจะไม่เข้าใจเรา หัวเราะเยาะเราตำหนิเราหรือแม้แต่โกรธเราเราก็จะยังคงปฏิบัติกับทุกสรรพสิ่งด้วยความสงบ
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ